ອັນນີ້ຂອງແທ້ເນາະ ອັນນີ້ຂອงแท้เนาะ
บ่ได้ไถนาประมาณ
ความ รู้สึกเป็นจังได
15 ปี20ปี
20 ปี
เฮาแบบว่าความรู้สึกตอนทำอิฐนี่เมื่อย แต่ว่าเฮายังบ่ชำนาญเฮาแบบครึ่งโคตรเนาะ
เออ
ต่อไปก็อาจจะดีขึ้นเพราะว่าเฮาคอยปล่อยให้มันไปเนาะ เมื่อยอยู่เมื่อย
แต่ว่าแรกๆเนี่ยเจ้าบ่เคยจับโดนนะเจ้าบ่จับโดนสมมุติเจ้าไถเบิดตัวนี้เนาะ
โอ้ย อืม
ตื่นเช้ามาเจ้าจะปวดหมดแขนขาเนาะเออ
แม่นแหละเจ็บเดี๋ยวนี้ก็ยังคือรู้สึกเจ็บเจ็บเจ็บหน่อยหนึ่ง โอ้ย
ไอ้นี่ดิ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ม่วนม่วน
ม่วน
มาใช้ชีวิตเนาะ
มาใช้ชีวิตแท้ๆอย่างนี้นะ
อ่า
หายากเลยเนาะซุมื้อนี้แบบนี้เนาะจะได้เป็นธรรมชาติแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ผู้เทิงเพิ่นก็
ท่านผู้ชม
สองท่านนั้นเป็นชนเผ่าเนาะ ชนเผ่าตองเหลืองเนาะสองคนนั่นเนาะ
กินง่ายหมดไวแล้ว
ได้เอาบรรยากาศ ดีนะ
เสือ11ตัว
อืม
มันก็ได้เจ้าเลย แต่ยังนี่ไถนาบ่ใส่เกิบ
บ่แล้วไปไถนาใส่เกิบมา
เสือ10
กิจกรรมยามแลงแล้วนี่
อืม
หอมเว้ย
ขอบเจอเนอะมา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  มาเล่นมาเล่นมายามขอบเจอเนอะ
ยาวเพิ่นเดี๋ยว
มวย
อ้าว
เลือกลุย ยกโรด
ยก
ยกโรด
โอ้
โรดเอ
เอือกเลยดิ
เอือก
เอ้า
เม เมเอือก เอือกกระบูด
เอือกบุดดิ
เอือกบูดกระดอง
กระดองบ่มีอยู่นี่
บ่มีกระดองเอือกบูดละละ อันนี้ก็ยอละก้อนนึม
อ๋อ
จระก้าง
ยอตะการ
จระก้าง
ตะกาง
อ๋อ อันนี้ได้เสร็จ
ตะกางเบรียเอ้ตะกางนี่เบรีย เบรียเสมอ คำแล้วบัดนี้เมืองมืดตื้อๆแล้วนี่
อาบน้ำอาบน้ำ
นี่จากสิอาบน้ำจากไหนเนาะน้ำเย็นเย็นเย็น นี่ ไต่ตะเกียงไต่ไฟนี่ ทีมงาน
มันก็เสริม
ก็ได้ซื้ออันนี้มาพอปอเทา แต่มื้ออื่นเนี่ยไปกินข้าวอยู่ห้านอาหารอยู่ลุมพุ่น อันนี้เรามาห้องท้องกิน นี่
ไม่อยู่เกิดเกิด
ต้มมีนี่
เกี่ยวกับมันญาติ
ต้มมีกิน ຊື້ໝີ່ມາແຕ່ອຸດົມໄຊເນາະ
ໄປໃສ?
ແລ້ວມານັ່ງກິນກັນເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະ ນີ້ ໂອເຄ ເບິ່ງສະພາບອາກາດ ນອນຢູ່ເທິງ ກໍນອນກາງມຸ້ງ <laughs> ເມືອງກາງມຸ້ງເນາະ ທາງໃນເນາະ ກາງມຸ້ງ.
ໃຜເຫັນມີອັນດຽວນີ້ຫວາ.
ໂອເຄເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກາງຄ່ຳກາງຄືນປະມານນີ້ແຫຼະ.
ເກັບແບບຄົນເດີ ເກັບເລື່ອງເດີ.
ຈີ່ໜັງ ຈີ່ໜັງ.
ຕ່າງຢູ່.
ມາຢູ່ນີ້ດົນແລ້ວບໍ່? ດົນແລ້ວເນາະ.
ນີ້ຄືອາຫານເຊົ້າຂອງນ້ຳກັດໂຢລະປາເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງກິນເຂົ້າຢູ່ນ້ຳກັດໂຢລະປາ ອາຫານເຊົ້າເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິເດີນທາງໄປຊາຍແດນຫວຽດນາມ ໄປເມືອງຂວາ ເມືອງໃໝ່ເນາະ ແຂວງຜົ້ງສາລີ ຊາຍແດນຫວຽດນາມ ລາວຫວຽດນາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງກັບບ້ານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິໄປຊາຍແດນ ໄປເອົາລົດຢູ່ຊາຍແດນຫວຽດນາມ ໄປທາງຜົ້ງສາລີເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມໄປກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ໄປຊາຍແດນຫວຽດກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.